ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในโกดังสินค้าของขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการลับคมมีดเก่านะครับ ให้กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ อาจจะมีขั้นตอนการลับเปิดคม หรือการทำให้มันกลับมาใช้งานได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ณดิต ซึ่งเป็น คนที่ทำงานกับเรามานานมากแล้วนะครับ สาธิตวิธีการเปิดคมมีด แล้วก็ การนำมีดกลับมาใช้ ได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ครับ ก็เป็น มีดเก่าที่เราจะเลือกเอาไปใช้นะครับ คือเหล็กพวกนี้ มันสามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้หมด นะครับ ไม่เสียหาย หรือ ถ้าสมมุติว่า บิ่นแตกหักอะไรเงี้ย มันมีกรรมวิธีการหลอมหรือเอาไปทำกลับนำไปใช้ใหม่อ่ะวันนี้ เราก็จะเลือกดู อันนี้แล้วกัน เป็นพร้า หัวตัด นะครับพร้าตรงหัวตัดนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ณดิตเปิดคมแล้วก็เอากลับไป ใช้งาน ให้ดูนะครับ ไปกันเลยครับเงียบ นี่นะครับ ส่วนณดิตก็ยังอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปรอตรงที่ ทำงานของณดิต นี่ครับ นี่คือ โกดังทำงานของเรานะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมี ขาล่มที่เชื่อมไว้ เตรียม ทาสีต่อไปอาจจะเก็บ รายละเอียดตรงนี้นิดหน่อย นะครับ เก็บต้องเจียออกแต่งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อยู่ในขั้นตอนทาสีณดิตก็มาแล้วนะครับ นี่ก็เดี๋ยวเราจะ ส่งมีด ด้วยวิธีปลอดภัยคือส่งอย่างนี้ครับฝากณดิตเปิดรับคมให้ เพื่อนๆได้ดูหน่อยว่าเราจะกลับมีดเอากลับ มาใช้ได้ยังไงมีดที่เป็นสนิม นี่ครับเดี๋ยวก็เราก็จะดูขั้นตอนกันนะครับ เราจะมีอยู่2ขั้นตอนด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนแรกครับ เปิดคมโดยใช้อุปกรณ์คือหินเจียนะครับ ให้เห็นความขาวของมันก่อน นะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับ ครับ นี่ครับก็เป็นการทำขั้นตอนเบื้องต้นนะครับ ในการเอามีดกลับมาใช้งานนะครับ ดูนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการใช้หินลับมีดนี่ครับ หินลับมีดอันเนี้ยใช้งานมานานแล้ว ที่นี่จะเรียกว่าหินโป่งนะครับ เป็นหินภูมิปัญญาของคนที่นี่นะครับ เพื่อใช้เปิดคมมีดใช้ลับมีดในครัวเรือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลับมีดโดยใช้หินโป่งต่อไปนะครับ ครับ ส่วนสำคัญในการช่วยเปิดลับมีดของเราก็เป็นน้ำนะครับ น้ำเนี่ยจะช่วยล้างคราบเหล็กหรือเศษเหล็กออกไปเพื่อที่จะได้เห็นคมมีดชัดๆ หรือช่วยในการให้เนื้อเหล็กกับตัวหินเนี่ยได้ทำงานกันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นภูมิปัญญาของไทยเราเนี่ยแหละครับ การใช้งานมีดในขั้นตอนต่างๆ ดูครับการวางมือการสไลด์มีดที่ทำให้มีดกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ หินโป่งนี่คุณสมบัติคือใช้เปิดคมมีดหินโป่งเนี่ยมีทั้งแข็งทั้งอ่อนนะครับ เนื้อหยาบเนื้อละเอียดนะครับ แต่เดี๋ยวทางร้านเราก็มีขายนะครับหินโป่ง มันจะมีขั้นตอนการเลือกหินอีก เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูในคลิปหน้านะครับ นี่ครับเริ่มกลับมาแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องขอบคุณณเดชน์มากนะครับ วันนี้ที่มาสาธิตการลับมีดของเราให้กลับมาใช้งานได้นะครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้งานให้ดูปุ๊บครับนี่ครับเรียบร้อยมีดของเราขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป เดี๋ยวเราจะมาสับไม้ให้ดูเลย หลังจากเปิดคมเรียบร้อยนี่ครับเห็นไหมเรียบร้อยแข็งแรง นะครับ นี่ครับก็เป็นขั้นตอนการนำมีดกลับมาใช้งานได้ใหม่นะครับ สนใจแล้วครับติดต่อเข้ามาเลยครับที่เพจขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป หรือโทรมาที่เรา 086-425-9942 นะครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปอะไรที่น่าสนใจเราจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตาม สวัสดีครับ